นี่คือนางเอกสาวแพรวธิดาเสียงวิหคและนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคพี่น้องครับเป็นพระนางคู่ขวัญกันมาสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่แน่นอนแหละเนาะพี่น้องเนาะสาวแพรวธิดาเห็นสวยหวานแบบนี้หลายผู้หลายคนบ่รู้ได้ว่า หรือว่าหลายผู้หลายคนอาจจะหูว่าเพิ่นก็คือ นี่ คนเดียวกันได้นี่พี่น้องผู้จัดการขอพูดหน่อยนะคะเพิ่นว่านะฮะเพิ่นเริ่มต้นประโยคมาว่าจังซี่ ความเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส นี่หรือว่าเออเป็นทอมนี่ว่าจังสี่กันแล้วกันนะฮะก่อนหน้านั้นก็ว่าโอ้ยเป็นอย่างน้อหมอลำเสียงวิหคอึดแถบอหายากแถบอคือว่านางเอกที่เพิ่นสวยๆหวานๆมาเป็นนางเอกคือเอาทอมมาเป็นนางเอกเออแต่ว่าต้องยอมรับนะพี่น้องเด้อจากภาพของแพรวธิดาที่เป็นแบบว่าลูกชายแท้หนุ่มโรงงานสมัยก่อนพัฒนาตัวเองจนมาเป็นนางเอกสวยหวานทุกวันนี้บ่เป็นเรื่องง่ายพี่น้องครับ แล้วกับประเด็นล่าสุดบัดที่นี่บอกว่าจังสี่นะฮะแพรวธิดาร้องเพลงบ่มวนเป็นนางเอกได้จังใดวาซานนะฮะคนดูนางเอกหมอลำเขาดูอะไรมากกว่าแค่เสียงร้องนะคะแพรวธิดาสมค่ะที่จะเป็นนางเอกค่ะผู้จัดการมั่นใจมากค่ะน้องบ่เคยหยุดพัฒนาตัวเจ้าของเองค่ะวาสันตัว บอดนกบอดนูเลือกมาเป็นนางเอกประจำวงเสียงเวหกนี่คือคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะนะฮะป้าเขียนมายาวจนอ่านจนเมื่อย <laughs>